สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะโรง เป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงท้ายคลิปอดใจรอนิดเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับ ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านบริหาร จัดการการเงินดีๆนะครับ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับ อย่าใช้จ่ายตามใจนะครับ อย่าใช้จ่ายแบบมือเติบนะครับ พยายามเรียงลำดับความสำคัญในการใช้เงินเนี่ยให้ดีนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ในเดือนนี้ผมอยากให้ท่าน งดไว้ก่อนนะครับ ความสุขนะครับ ความสุขใส่ตัวเนี่ยนะครับ ไม่จริงๆผมไม่ได้ห้ามนะครับ ว่าห้ามหาความสุขใส่ตัวเพิ่มนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับ อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้ผมอยากให้งดไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การลงทุนนะครับ โอกาสการลงทุนเนี่ย ถามว่ามีไหมนะครับ ก็มีนะครับ โอกาสการลงทุนเนี่ยก็พอมี แต่แค่มันไม่ค่อยเด่นชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะลงทุนในเดือนนี้นะครับ ลองดูในเรื่องของเขาเรียกว่าลองมองตัวเองว่าความรู้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับ มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับ ลงทุนตามคนอื่น หรือว่าลงทุนด้วยไม่ใช่ความสามารถนะครับ ลงมั่วๆซั่วๆไปเนี่ย ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆในการลงทุนในเดือนนี้นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ระวังค่าใช้จ่ายจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามานะครับ เป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่นะครับ เช่นอาจจะเป็นซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ อันนี้ระวังให้ดีๆนะครับ ที่ผมบอกว่า ให้คุณระวังนะครับ อย่าใช้จ่ายดีๆ บริหารจัดการดีๆเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเกณฑ์ของท่านเนี่ยในเดือนกันยายนนะครับ มีโอกาสจะเจอค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เข้ามานะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านกระทบเกี่ยวกับรายรับของท่านได้นะครับ คือรายรับเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าแย่นะครับ รายรับเนี่ยก็มีเข้ามานะครับ แต่แค่มันไม่ได้หวือหวานะครับ ก็คือถ้าท่านเข้ามาเดือนละ 50,000 นะครับ อันนี้ก็เข้ามา 50,000 นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาล่าช้ากว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะเจอค่าใช้จ่ายก้อนใหม่ๆ ก้อนใหญ่ๆที่เข้ามานะครับ เพิ่มเติมจากค่าใช้จ่ายปกติที่ท่านมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังให้ดีๆนะครับ ให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนค่อยว่ากันเนาะนะครับ ส่วนดวงความรักนะครับ ดวงความรักคนโสดนะครับ ดูเหมือนว่าเดือนนี้คุณจะยังต้องโสดต่อไปนะครับ เพราะว่าคุณยังยุ่งนะครับ ยังยุ่งยังวุ่นวายนะครับ อยู่กับการทำงานนะครับ ยังยุ่งกับตัวเอง ยังยุ่งกับคนรอบข้างนะครับ เลยไม่ได้ไปใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับ ไปสนอกสนใจใครเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีคนเข้ามาให้ถูกอกถูกใจท่านสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าท่านเจอคนที่ท่านรู้สึกดีนะครับ หรือว่ารู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้เขารู้สึกอยากคุยกับเขานะครับ อันนี้ผมอาจจะแนะนำว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับ เริ่มจากเพื่อนดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าท่านรีบร้อนในเดือนนี้เนี่ยนะครับ อาจจะเจอคนที่เข้ามาหลอกท่านได้นะครับ โอกาสถูกหลอกสูงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่นะครับ หรือว่าคบหาดูใจกันอยู่นะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ คุณกับคนรักนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันมากๆนะครับ เพราะดูเหมือนว่าคุณและคนรักเนี่ยนะครับ ต่างฝ่ายต่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงาน เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องครอบครัวนะครับ แล้วก็เอาเรื่องเครียดเนี่ยนะครับ มาคุยใส่กันนะครับ พอเรื่องเครียดเจอเรื่องเครียดนะครับ นิดหน่อยมันทำให้เป็นจุดเริ่มต้นในการทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณปล่อยวางนะครับ อย่าเอาความเครียดนะครับ กลับมาไว้ที่บ้านนะครับ เลิกงานแล้วนะครับ เอาไว้นอกบ้านนะครับ ความเครียดเอาไว้นอกบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจัดการในเรื่องของอารมณ์นะครับ ความเครียดได้เนี่ย คุณจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ หาเวลาดีๆนะครับ หาเวลาดูดีๆนะครับ มาดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ปลอบโยนกันนะครับ เรื่องราวดีๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้นะครับขออภัยครับ เรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ มันจะผ่านไปได้นะครับ หากิจกรรมอะไรที่มันทำแล้วมีความสุขนะครับ ในคู่ของคุณ2คนนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณได้นะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนนี้อาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ กินคนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับ พยายามกินอาหาร กินยาให้ตรงเวลานะครับ ดูแลตัวเองให้ดีในทุกๆมุมเลยอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใช้ชีวิตอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ ส่วนดวงการงานนะครับ ท่านที่ทำงานประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับทำงานเอกชนหรือรับราชการนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ผมอยากใจเย็นให้มากๆนะครับทำงานให้รอบคอบที่สุดเท่าที่ท่านจะรอบคอบได้นะครับ ตรวจสอบดีๆนะครับ งานที่คุณแบบสมมติว่าคุณมีลูกน้อง คุณมีทีมงานนะครับ คุณให้น้องเนี่ยนะครับทำงานให้คุณนะครับ คุณต้องตรวจสอบงานนะครับ ตรวจสอบผลงานให้ดีก่อนที่จะส่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โอกาสเกิดความผิดพลาดสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจใครในเดือนนี้นะครับ ถามว่ามอบหมายงานให้ทีมงานมอบหมายงานได้นะครับ แต่งานทุกงานที่มอบหมายไปคุณต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสจะเกิดความผิดพลาดนะครับ และผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่มอบหมายงานให้คุณเนี่ยจะเข้าใจผิดได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ งานมันมาจากทีมคุณ คุณไม่ตรวจเขาก็คุณไม่ตรวจก่อนคุณปล่อยมันแอปพูผ่านมาได้นะครับ ยังไงเขาก็โทษคุณอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ตรวจสอบงานดีๆนะครับ แล้วทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จให้ลุล่วงไปตามแผนตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วคุณจะดีเองนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ เลี่ยงในเรื่องของการลงทุนเพิ่มไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขยับขยายธุรกิจในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเกณฑ์ในช่วงนี้การขยับขยายธุรกิจเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ก็คือ 1 อาจจะขาดทุนนะครับ 2 กำไรแหละนะครับ แต่กว่าจะฟื้นตัวใช้เวลานานนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ผมขอให้เลี่ยงไปก่อนนะครับ เดือนนี้นะครับ ขอให้เป็นเดือนที่เป็นการ เตรียมการสิ่งใหม่ๆนะครับ เตรียมแผนการนะครับที่จะ เขาเรียกว่าขยับขยายธุรกิจในเดือนถัดไปนะครับ หรือว่าเตรียมโปรโมชั่นนะครับ หาพันธมิตรหาคู่ค้าดีๆนะครับ เพื่อให้ธุรกิจเราเนี่ยนะครับ ขยับขยายไปได้ในอนาคตนะครับ แต่เดือนนี้ขอให้ใจเย็นไว้ก่อน ประคองตัวไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ส่วนท่านที่ตกงานนะครับ แล้วอยากหางานทำนะครับไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งรองานแล้วนะครับ อย่าเสียเวลามานั่งรองานเลยนะครับ ให้ท่านเดินออกไปหาสมัครงานได้เลยนะครับ แต่การสมัครงานของท่านในเดือนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหางานง่ายๆนะครับ ท่านต้องเพิ่มความเขาเรียกว่าความขยันเนาะนะครับ สมัครงานหลายๆที่นิดนึงนะครับ แล้วพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับ ให้เหมาะกับงานนะครับ แล้วความสำเร็จนะครับ งานที่คุณคาดหวังจะได้รับคุณจะได้มันนะครับ ผมเชื่อว่าคุณได้แน่นอนนะครับ แต่การได้มันต้องได้มาซึ่งความพยายามของตัวคุณเองนะครับ ในภาพรวมนะครับ ดวงของท่านที่เกิดปีมะโรงเนี่ยนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ดวงถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ดีก็ไม่ดีนะครับ เลวก็ไม่เลวนะครับ อยู่ในระดับปานกลางนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อนะครับว่าหากท่านนะครับที่เป็นคนดีนะครับคิดดีทำดีพูดดีท่านเป็นคนหมั่นสะสมบุญนะครับตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับผมเชื่อว่าถ้าดวงท่านนะครับณตอนนี้ท่านรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีรู้สึกมีอุปสรรคนะครับท่านจะผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ จะมีคนหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือท่านนะครับทำให้ท่านตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับหากท่านรวยอยู่แล้วนะครับท่านมีความสุขอยู่แล้วท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับท่านจะมีความสุขมากกว่าเดิมอีกนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถืออำนวยอวยชัยครับให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญขอให้ท่านและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับผม